สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับมาถึงแล้วสนามช้างบุรีรัมย์นะฮะก็อยู่ที่ pit 36มาดู pit ที่เงียบที่สุดกันนะครับวันนี้ <laughs> ตอนนี้เราเป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งบรรยากาศน่านอนมากเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิ 23 องศานะครับก็อันนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านอยู่ซิ่งมานะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศใน pit ที่เงียบที่สุดมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เรามาทั้งหมดคือ 3 คันคันนี้สีขาวโมเดล 3 Performance และนี่รถของแพงนะครับรถ grey แล้วก็คันหน้าก็เป็นโมเดล 3 Performance สีดำนะครับอันนี้รถไทยก็2คันนี้มีอะไรต่างกันไหมคือคันนี้4 ล้านคันนี้2 ล้านนะครับ เป็นไงฮะคนรวย คนรวย คนรวยคนรวยเพิ่งโดนมาอีกเกือบแสนคนรวย <coughs> พรุ่งนี้เราเริ่มแข่งตอน8 โมงนะครับวันนี้เราก็จะ service ให้เสร็จกันเลยนะครับ ลำดับแรกเดี๋ยวเรา service ผ้าเบรกก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์นิดนึงนี่ นอกจากแม่แรงแล้วเรามี3ขาแบบ custom พิเศษนะนี่ custom มาสำหรับรถ EV เพื่อให้ไม่โดนฐานแบตข้างล่างนะครับ มาคุยกับนักแข่งบ้างนะฮะวันพรุ่งนี้พร้อมแค่ไหนอ่ะ
ก็ถือว่าเราก็เซตกึ่งสนามเลยอ่ะจริงๆ เหมือนเรามาซูเปอร์เทอร์โบอ่ะแต่ก็อุปกรณ์ช่วงล่างอะไรที่เราหาได้มันมีในไทยเนี่ยทุกอย่าง เราก็เซตมาหมดอ่ะพวก camber ช่วงล่างหน้าหลังอะไรระหว่างโค้งอย่างที่เห็นในคลิปก็เห็นกันหมดแล้วผ้าเบรก Nexzter ก็พกครบละหน้าหลังก็เดี๋ยวได้ลองเลยว่ามันต่างจากเดิม friction อะไรก็เป็นยังไง เดี๋ยวจะได้ลองดูกัน แล้วก็ที่การบ้านที่เราต้องทำน่าจะมีเรื่อง หาวิธีขับมากกว่า เพราะว่า Tesla โหมดค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
แล้วก็ option มันก็เยอะเข้าไปอีก
อืม
กลายเป็นว่าแต่ละคนอาจจะชอบแบบไหนเนี่ยต้องหากันเอาเองอีกทีหนึ่งก็เนี่ย3คนที่ดีคือมา3คันคือว่าแต่ละคันนะก็จะปรับตามที่ตัวเองอยากจะลอง
อืม
วันนี้รอบนี้จะไม่ได้ fix ว่าแบบไปวิ่งโหมดเดียวกัน TrackMode เหมือนกันตั้งเท่ากัน อันนี้ไม่คือแบบใครอยากจะลองวิ่งโหมดอะไรก็ลองเอา
อืม
แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแต่ละ session เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเมื่อกี้วิ่งโหมดไหนอะไรกัน แล้วเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เพราะเราจะได้ทำ Data ได้ว่าวิ่งประมาณนี้เวลาเท่าไหร่
อืม
วิ่งประมาณนี้เบรกร้อนวิ่งประมาณนี้เบรกเย็นกว่า หรือว่าเลี้ยวยางอันนี้โหมดนี้ยางหลังจับน้อยกว่ามากกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราวิ่งกันไปแล้ว
อืม
session แรกไปยังไง
อ่า
การบ้านเรา
ก็การบ้านรอบที่แล้วต้องบอกว่าการบ้านรอบที่แล้วส่งเสร็จแล้วนะฮะรอบนี้ มาหาการบ้านใหม่ เหลือคุณครูจะให้การบ้านอะไรมาดูกันก็มาคนที่สองน้องทีมวิ่งครั้งที่สองครับคราวที่แล้วเมษาวิ่งกันไปรอบหนึ่ง
ใช่
รอบนี้มีความพร้อมไหม
ก็พร้อมอยู่ครับ
พร้อมอยู่แปลว่า
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
<laughs>
แหมทำมาเยอะทำมาเยอะ
เอ อ
ทำมาเยอะแต่ไม่ใช่อุปกรณ์ให้มันแรงขึ้นนะ
ซ่อม
<laughs> ซ้อม
ว่าพรุ่งนี้มีความพร้อมเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนเพราะว่าอย่างที่เติร์ดบอกเมื่อกี้ก็คือเรากะไปคนละแนวเลยพรุ่งนี้แต่รอบนี้ที่ดีที่สุดคือเราจะได้ Data ที่เยอะที่สุด เพราะเรามาทั้งหมด3คัน3แบบ3โช้ค3ล้อแม่งคนละท่ากันหมดเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ช่างกำลัง service อยู่พี่โจ้
อะไรฮะ
<laughs> คุยอยู่ ไป เป็นไง
ดี ดีไม่ดีเดี๋ยวรู้พรุ่งนี้
Tesla มาแล้ว 2 คันนี่จาก SSEV นะครับ SpeedSalonElectricVehicles Tesla 3 Performance ทั้งคู่นะครับ ทางตรงสบาย ๆ เลย เนี่ยใบหมอนทำไรอะใบหมอนทำไรอะแกล้งเพื่อนนี่ใบหมอนอะ เอา <laughs> เพื่อนกันเพื่อนกัน
ครับแล้วก็แข่งจบแล้วนะครับกับ circuit นะครับ ตอนนี้แบตก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะทุกคนเราก็อยู่ที่นี่เลย กลับมาที่สนาม drag ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ใครต้องเลี้ยงข้าวกลางวันนะครับกับ Tesla Model 3 Performance 3 คันนี้นะครับ คุณเติร์ดคุณทีมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาเอาเวลาเป็นหลักนะ เวลาใครสุดท้ายเลี้ยงข้าวกลางวัน มาเดี๋ยวมาดูกันไป เรียบร้อยครับ โดนครับ ยังไงครับ โดนครับ
ภาสกรนอนหงาย
กูโดนครับ เดี๋ยวมาดูเวลาของ EV นะครับ นี่ขึ้นกระดานใหม่ให้เลย 7.728 นะครับภาสกรคันสีขาวนะครับไอเติร์ด นี่ขนาดแบกของอยู่นะเนี่ย ของเต็มแล้ว camber เบี้ยวด้วยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อไปไปไหนกันต่อไป โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างวุ่นวายนะครับในการแข่งขันวันที่ 2 นี้นะครับ ก็มีทั้ง drag มีทั้ง circuit นะครับ ก็ วุ่นวายจนไม่ได้จับกล้องถ่ายเลยนะครับ ก็มาสรุปคลิปให้ฟังนะครับ Tesla Model 3 Performance นะครับ ที่วิ่ง circuit ครั้งนี้เราปรับจูนปรับแต่งต่างๆนานาทั้งช่วงล่างทั้งระบบระบายความร้อนนะครับ ก็เวลาลงมาอยู่ที่2นาที05ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวนะคิดว่าลงไปได้มากกว่านี้ แต่เนื่องด้วยใน race ที่เรา run เนี่ยครับรถมันเยอะ พอรถค่อนข้างเยอะเราจะทำเวลาเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ได้ประมาณ 2.05 นะครับในรถ Tesla Model 3 Performance นะครับต้องบอกว่ารถ Tesla Model 3 Performance เนี่ยน้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณ1.8 ตันนะครับก็ส่วนตัวพึงพอใจแล้วครับว่า <coughs> เวลาประมาณนี้แต่เดี๋ยวขอกลับมาแก้มืออีกครั้งใน Run and Race ครั้งหน้านะครับก็เดี๋ยวเราจะพยายามไล่เวลาลงอยากให้ลงต่ำกว่า 2 นาทีให้ได้นะครับวันนี้หลังจากแข่ง circuit เสร็จเราไปวิ่งกันใหม่อีกทีลอง drag กันใหม่อีกทีใช้เวลาประมาณ 7.7 นะครับในการ drag นะครับตรงนี้เป็น drag แบบ 200 เมตรนะไม่ใช่ 400 เมตรนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะปีนี้เนี่ยถือว่าเราได้กลับมาส่งการบ้านเรียบร้อยแล้วการบ้านครั้งแรกที่เรา <coughs> มาได้รับจากสนามช้างก็คือเรื่องของระบบความร้อนเรายังจัดการไม่ได้สมบูรณ์นะครับเนื่องจากพอ race ที่สัก 10 โมงเป็นต้นไปเนี่ยอากาศเริ่มร้อนปุ๊บเนี่ยก็ยังมีความร้อนของแบตเตอรี่ที่เราจัดการไม่ได้ทั้งหมดนะครับอันที่ 2 คือเรื่องระบบเบรกอันนี้จัดการได้ด้วยผ้าเบรกแล้วครับอันนี้ชัดเจนเลยว่าระบบเบรกเนี่ยเราใช้ด้วย Nexzter ตัว Race นะครับ สำหรับสนามแข่งทนทั้งหมด 800 องศาเอาอยู่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นรถบ้านไม่ต้องห่วงเลยใช้ตัวโปรก็พอแล้วนะแต่ถ้ามาสนามนี้ถือว่าระบบเบรกแก้ไขเรียบร้อยนะครับต่อมาเรื่องระบบช่วงล่างนะครับก็โช้ค camber อะไรต่างๆที่เซตมาถือว่าลงตัวเลี้ยวง่ายนะครับสำหรับสนามช้างนะต้องบอกอย่างนี้สำหรับสนามช้างเนี่ยถือว่าในการ set camber มาประมาณนี้ toe ประมาณนี้แล้วก็โช้คประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้แต่ถามว่าไปไม่ได้มากกว่านี้อีกไหมไปได้มากกว่านี้อีกนะครับเรื่องของสปริงเราสามารถใส่แข็งได้มากกว่านี้แต่ว่าถ้าแข็งไปมากกว่านี้เราก็จะขับบนถนนค่อนข้างลำบากนิดนึงนะอันนี้เราเซ็ตรถให้แบบขับถนนได้มา track ก็วิ่งได้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวกลับกรุงเทพก่อนก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Randomtrips นะครับวันนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ